เหมือนที่เมื่อวานเนี่ย ธรรมดาที่ไหนล่ะ สร้างภาพเก่งสิ เดี๋ยวเด้อ
เดินมา เดินมาเลย
ควงกล้องไปเนี่ย
เห็นแต่ว่าอ่า ตรงนี้นี่มันเป็นที่ที่ของเราใช่ไหม
ของเรา
อืม
ฝนมันตกลงที่นั้นมันก็เลยไหลก็เป็นร่องอย่างนี้
อืม
ดินไม่ได้พังไปไหนแล้วก็อยู่มันอย่างนี้มันไม่ใช่เป็นสายมันเป็นดินแบบไหนรู้
อืม
น้ำไหลรูดมาน่ะมันก็อยู่อย่างนี้นั่นเดี๋ยวมันไม่เสาะไปไหนหรอกมันเป็นอยู่เนี่ย
อืม
ตัวแรกทั้งนั้นก็มีนี่เดี๋ยวเลยแม่โคเดินมานู้น
ครับ อืม
แม่โคเดินขึ้นมาตรงนี้น่ะรอยทางแม่โคเดินไปโคยปิดไอ้ดูนอยู่ต่ำก็เลยมันไม่อยู่กักไว้สูงกักไว้อย่างโอ้ยเดี๋ยวโกยดินไปได้ลงกลาง
อืม อืม อืม
ไม่ค่อยได้ปลูกยกค้าทิ้งไว้ตัดไป
อืมอืมมันก็
หอยมันลุก
มันก็ไม่ไหวเนาะถ้ามัน
ไม่ไหวเลยไปทำบนเตียนมันทำบน
อืมว่าอะไรกันไหม
ตามสบายเลย
อืม
ว่าจะมายกกระท่อมทิ้งไว้จากหลังเลยไม่มีเวลาไม่หวงมาเถอะตามสบาย
อืม อืมอืม
หาผักหวานผักหวานรัดเลยดิ
อืม
ผักหวานหลายลำผักหวานก็บุกเธอยาต้นไม้มันรัด
อืมคุณพี่ใจดี
อืมมาเลยมาเลย เที่ยวหน้ามาทิ้ง